สวัสดีครับอยู่กับผมหาญเกษตรฟาร์มสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมผลงาน สาย เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับเจ้ามดแดงครับ แม่เขานี่จะเป็นวัวบรามันขาวโบ๊ทนะครับ ดูการบีดการพัฒนาออกมานะครับ ดูหางครับเกือบถึงพื้นนะครับ หางสวยครับ เดือนหน้าน่าจะครบสองขวบครับ ถ้าท่านท่านผู้ชมท่านใดอยากได้วัวแดงสวยๆนะครับ สีนะครับ ขอแนะนำเลยครับสาย เอส เค ห้าสองศูนย์ ครับ กับสาย เอส เค ห้าแปดหนึ่ง ครับ สามารถ search ดูข้อมูลได้ครับ สองสายนี้ให้ลูกแดงสวยมากครับ นี่ก็ทับไว้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับไว้ดูลูกครับว่าลูกเขาจะหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ เดือนหน้าก็สองขวบเต็มแล้วครับ ยี่สิบสี่เดือนครับ ขาก็ได้นะครับ นะครับ ขาสี ติดโบ๊ท ตอนเอามาใหม่ๆนี่สีซีดเลยครับ พอโตขึ้นมานี่ก็สีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างจะเลี้ยงดูยากนะครับ จะผูกให้เขาเล็มหญ้าเหมือนวัวไทยพื้นบ้านอย่างนี้เขาไม่ค่อยเล็มครับ ต้องตัดมาให้เขากินแบบนี้นะครับ ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษครับ ถ้าวัวไทยพื้นบ้านวัวไทยพื้นเมืองนี้นะครับอะไรก็กินครับ แต่นี่ไม่ครับยอมอดครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกงานนะครับ ออกงานบ่อยๆนี่ซูบครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ